ล่างกระนั่งเฝ้าเฝ้า
บางนี่ของเขยวังหินครับกำลังทำการขึ้นฐานครับทีมงานเขยวังหินครับ
โอ้ย โอ้ยไฟถอดองศาอีกแล้ว
องศานี่ย่านอยู่เนาะ
เอา
ย่านไหลเพราะว่า
องศาเก่าเลยไฟน่ะ
ไหลเลยแหล้วนี่
ชิงให้ไว้นะครับ
ย่านชิงบ่ได้แล้วผมว่า
ชิง
ย่านไหลย่านแหลมครับ
แหลมเลยแหละ
ต้องชิงให้ไว้นะครับ
สิมาชิงอยู่วางเมฆเลยเมฆขาวๆพี่อ่าบ่ชิงอีก
เสียหายบ่เสียหายบ่
อ้าวชิงได้ครับ
หอไฟยังมาแย่มาเปิดนะครับ
สามสิบขึ้นนะฟ้าสามสิบขึ้น
หอไฟพวกดอกเงามาเลยครับ
หัวไฟเปิดครับเรียบร้อยครับ
ตัวใหญ่นะพี่น้อง นี่ในกล้องนี่แล้วครับ เบิ่งกันลุ้นกันนะครับตรงไฟน่าจะ
แต่ว่าเทียนย่างนั่นเสียเปรียบแล้ว
ไฟน่าสิโยกกองเงากลับขึ้นมานะครับ ย้อนย้อน
ต้องไปไปไกล
ความเบาก็มีให้เห็น
เทียนย่างนั่นเสียเปรียบเกินเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ละ
สมบูรณ์ทุกอย่าง ความเบาไม่เห็นครับคนอยู่
ความเบามีเห็นครับ เคยบางหินครับพี่น้อง
อ่า
ยังอยู่สูงนะครับ กล้องติดครับแต่ว่าคนแนมบ่เห็นครับ
เก้าสิบอยู่แล้วก็เบอร์สี่ร้อยซ้ำผู้หน่อย
นะ ยังไม่มีจุดกระทบเนี่ยครับยังอยู่ในฝ่าไล่ตลอดนะครับ
ฟ้าราคา
ร้อยสี่สิบพันไป
เอาไฟฟ้าราคา
ร้อยแปดสิบห้าพันไปถึงฝาขาวนะครับ เข่าหลังเมฆไปอีกนะครับ เข่าหลังเมฆขาวนะครับ เขาหลังเมฆขาวก่อนใหญ่
เขาล้างเม็ดขาวครับ
ก่อนหนาสองร้อยผ่านไป เซียนไลรุ่นหมวกนะฮะ
เปลี่ยนดังรุ่นเกิบบ่
เป็นยังรถเกือบ
เกือบนี่รุ่นไม่ได้ละ
เกือบว่าต้องวัง เนื่องจากถอดออกแล้ว
เบิ่งหมวกอย่างเดียวครับ แต่ว่าสายตาแนวเห็นครับมันแดด
ซอแล้วบ่ซอแล้วบ่
ออกมาแล้วนะครับใต้มังมันย้อนนะ
โอ้นั่นเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วนั่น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 ตัวขามตัวขาม
เบิ่งกันลุ้นกันนะครับ
เออ
สองร้อยสี่สิบผ่านไป
โอ้ยเศร้าเศร้าวีสมจักเศร้าวีสมจักตะต้อม
อีกร้อยหนึ่งเบิ่งกัน
เศร้าวีสมจักตะต้อมเออ เออนั่นเห็นแล้วเห็นแล้วเออเออ
เออในกล้องอาจสิแนวบ่เคยเห็นบ่ได้นะครับเพราะว่า
บอลแปดสิบนี่ เออพวกเจ้าวี
พลิกแป๊บพลิกแป๊บอยู่นะครับ
เขาจะพาเขาเถอะ
เออการเขาเนี่ยนั่นนั่น
เออ
นั่นอยู่กลางกลางก้อนขาวนั่น
เออเออเออ
กลางก้อนขาวอ่ารุดแล้วรุดแล้ว
รู้แล้ว
รุดก้อนขาวเหรอ
ยี่สิบห้ายี่สิบเดียวเดียวนี้อะไรล่ะ
ก้อนขาวกลม
แบบๆนะครับพี่น้อง
บ่แล้วใกล้อีกจากหันแม่นบ่บ่เกินเศร้าวิ
บ่หาบ่ร้อยสิบาก่อนใจน่ะ เออ
สามร้อยครับ
สามร้อยแล้วบ่นี่ ยัง
สามละ
ถ้าสามร้อยเดียวนี่บ่เกินสิบห้านี่ โอ้ยบ่เกินเศร้า
สิบห้าวิ
เออ เออบ่เกินเศร้า เออ นั่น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 เอา
ไก่แห้งครับบังไฟไก่แห้งครับ
ตึง
สามร้อยสิบห้าครับ เรียบร้อยนะครับ